มาจากลูกค้าตั้งให้ว่าอุ้ยกินแล้วอู้ตำปากระเบิดเลยเผ็ดมั้ง <laughs> ก็มีตำปลาร้าแล้วก็ตำหมี่กรอบข้าวโพดหมี่กรอบ ถือว่าดีมากนะคะเราไม่ได้เชิญแขกแค่เราโพสต์โลกโซเชียลเนาะลูกค้ามาจากที่เดิมเรามีพื้นฐานอยู่แล้วตอนที่ออกบูธบ่อยแล้วก็เปิดขายอยู่ที่ร้านเค้กอนิถา เริ่มต้นอยู่ที่50 บาทน่าจะไม่เกิน200สูงสุด เปิดทุกวันค่ะ 10.30 ครัวปิด 2 ทุ่มร้านปิด 4 ทุ่มถ้าเกิดว่าจะจัด เลี้ยงกลุ่มก็มีคาราโอเกะนะคะข้างบนเรามีดาดฟ้าที่จุดเช็คอินแล้วก็เอาโต๊ะขึ้นจัดโต๊ะนั่งสบายๆ ถ้ำเขาช้างหายตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง จุดเด่นบรรยากาศ ท้องทุ่งมีจุดเช็คอินมีจุดถ่ายรูปไว้เช็คอินเยอะมากข้างหลังติดภูเขาข้างหน้าติดทุ่งนา